สวัสดีครับผมแดงจำเนียรครับวันนี้มีเรื่องเล่าอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาเล่าเรื่อง จัดสรรเงินที่มีอย่างไรให้ถึงเป้าหมายและ มีความมั่นคง นะครับ ซึ่งการจัดสรรเงินนั้นนะครับต้องจัดสรรเงินเป็น3ส่วนนะครับส่วนที่1นำเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารเพื่อใช้จ่าย ประจำวันนะครับ อาทิเช่น ค่าปัจจัย4ค่าเล่าเรียนลูก ค่าความสุขส่วนตัวค่าภาษีสังคม เป็นต้นหรือ มีเหตุฉุกเฉินนะครับและส่วนที่2นำไป ลงทุนทำธุรกิจนะครับซึ่ง มีโอกาสมีกำไรหรือขาดทุน ดังนั้นอาจดึงเงินส่วนที่1มาลงทุนเพิ่ม และส่วนที่3คือส่วนสำคัญนะครับจึงเจียดเงิน 10-15% มาฝากไว้กับบริษัท ประกันชีวิตนะครับเงินส่วนที่3นี้นะครับจะสามารถรองรับหรือแก้ปัญหาในกรณีนะครับ เกิดความผิดพลาดในการบริหารเงินส่วนที่1และส่วนที่2ได้นะครับและทุกท่านคิดว่า มีความคิดเป็นอย่างไรกันบ้างครับขอบคุณครับ